ผมมีพล็อตมาเสนอเพียบเลยนะ
อืมเราอยากให้จีเขียนนิยายวายกับเราอีกหนึ่งเล่ม
ฮะไหนพี่บัวบอกว่าผมจะได้เขียนแฟนตาซีสยองขวัญแล้วไงอะเอาจริงพี่ผมไม่ถนัดวายจริงๆนะ
แต่หนูอะกำลังดังมากนะหนูลูกดีไม่ดีเขียนออกมาอีกเล่มอาจจะได้ทำซีรีส์ก็ได้
พี่อะปังสุดละ
ปังแน่มันเลิศมากต้องดังแน่
win-win ทั้งคู่เลยนะ
casting เนี่ยเกี่ยวอะไรกับกูอีกอะ
คนที่จะรู้จักตัวละครที่ดีที่สุดก็คือพี่คนเขียนไง
หมายเลขสิบแปดนับสิบเชิญเข้ามาได้เลยครับ
เฮ้ยพี่วันนี้งานดีมากเลยอะผมต้องสู่ขิตแน่ๆเลยอะพี่จีน
สวัสดีครับผมนับสิบอายุยี่สิบปี
พี่ไม้ครับผมขอตัวไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึง
มึงจะไปไหน รอยที่กูทำไว้กับมึง ก็เป็นสิ่งที่ย้ำเตือนอยู่แล้วนี่ มึงอะ เป็นของกู
มันเลิศมาก
ขอบคุณนะครับ
ไอ้จีนไอ้จีน
สวัสดีครับคุณจีน
ฮะเรื่องด่วนอะไรของมึงเนี่ยทำไมมาคุยถึงที่คอนโดเลยอะ
คอนโดมึงอะมีสามห้องนอนใช่ป่ะตอนนี้มึงก็อยู่คนเดียวเพราะงั้นกูขอให้นับสิบ
ไม่ นายอยู่ที่นี่ตามสบายก็จริงอะแต่ฉันขออย่างเดียวนะอย่ารบกวนฉันเวลาทำงาน นายไปเตรียมตัวแล้วล่ะเดี๋ยวฉันไปส่ง
จริงเหรอครับ
ต่อไปอ่ะช่วยอยู่ในสายตาผมหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะเป็นห่วง คุณจีน ฝันดีนะครับ นับสิบ หล่อจังคุณจีนก็น่ารักจังนะครับ
แหมแหมตัวติดกันตลอดเลยนะ
น่ารักกันจังเลยนะครับ เช็ดปากให้กันด้วยอ่ะ
ขอบคุณนะที่ดูแลเอ๋ยแทนให้ฉันอะก็เกาะเอวฉันไว้ก็ได้
อืม คุณจีนช่วยเป็นคู่ซ้อมบทให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
ฮะ
คุณจีนแค่อ่านเฉยๆก็พอ
แต่ตรงนี้มันบทจูบไม่ใช่หรอ
ถ้าคุณจีนแคร์เรื่องจูบก็ไม่ต้องก็ได้ครับ
เออ ก็ได้
ถ้างั้น
ทำไมถึงอยากอยู่ที่นี่ขนาดนี้
เพราะผมชอบคุณจีนครับ
พี่จีนรู้ใช่ไหมครับว่าเอ๋ยชอบสิบ
อ่ะจูบเลยจูบเลยจูบจริง
พี่น้ำสิบคะขอถ่ายรูปคู่กับพี่เอ๋ยนิดนึงได้ไหมคะแป๊บนึงได้ไหมคะพอดีถ่ายกับพี่จีนกับพี่น้ำสิบอยู่อะค่ะ
เอองั้นผมขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ
ต่อจากเนี้ย โพสต์ภาพอะไรมันก็ระวังระวังหน่อย
เจ๊ก็ถูกทางซีรีส์เขากดดันมาให้มาดูแลคนของสำนักตัวเอง
แล้วทำไมทุกอย่างมันต้องขึ้นอยู่กับจีนด้วยอะครับพี่
แต่มันไม่เกี่ยวกับเราเลยสักนิดนะครับ การที่เราคบกันน่ะ
นี่มึงยังไม่รู้อีกเหรอ ว่ามึงอะต้องคู่กับเอ๋ย ไม่ใช่กู ให้มันจบแค่นี้แล้วสิ
จีน ขอร้องนะจีน แต่จีนสัญญากับผมนะครับ ว่าถ้าเราเจอคอนฟ lict ใหญ่อะ เราจะผ่านไปด้วยกัน
อืม กูสัญญา
ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวกูจะเป็นผู้ปกครองเอง
ครับ คุณผู้ปกครอง จริงครับ
หนึ่งสอง
รู้ไหม ว่าผมชอบอะไร ก็กูไง เก่งมากครับ เดี๋ยวนี้ เริ่มรู้ใจผมแล้ว
ต่อยให้หรอก
ขอเจ็บๆนะครับ ผมอยากโดนจีนต่อย